เอาละครับผม ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม เอ่อ ก็พบกับผมนะ วันนี้กับในเกม ไลน์ดรากอนิก้า นะครับผม ซึ่งเป็นเกมพวก เอ่อ ลง dungeon พาเวลอะไรพวกนี้นะ เกมนี้ผมก็เล่นมานานละ เล่นได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ ก็รู้สึกสนุกดีครับเพื่อนๆ ก็อยากชวนเพื่อนๆหลายๆคนมาร่วมกันเล่นดูเนาะ มันก็เป็นระบบเกมคล้ายๆ ยังไงอะ คล้ายๆ หลายๆเกม คล้ายๆพวก เอ่อ ยุทธบก ยุทธจักร ยุทธจักรไม่ครบบาท คล้ายๆโยกังอะไรพวกนี้เพื่อนๆเนาะ เป็นแนวนั้นไปเลย แต่นี่ทำลงในโทรศัพท์ทั้ง Android และ iOS มันค่อนข้างเล่นง่ายดีครับเพื่อนๆเกมนี้ เดี๋ยววันนี้ผมมาทำอะไรดี โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปทำ mission กันดีกว่า mission ก็คือภารกิจนั่นเองครับผม ภารกิจในเกมเนาะ ซึ่ง ผมขอปิดเสียงไว้ก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้ไม่เปิดเสียง ซึ่งตัวที่ผมเล่นก็เลเวลสามสิบเอ็ดแล้วเนาะ เอ่อ เล่นเป็น Assassin ความสามารถของ Assassin นี่ก็คือเป็น เอ่อ สายที่รวดเร็ว แล้วก็โจมตีโจมตีไวอะไรประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็คือ นี่คือตัวผมเนาะ ก็คือประมาณนี้ ส่วนผมก็ยังไม่มีแพทนะ ไม่มีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองสักที โอเค ถ้าเรามาดูความ เอ่อ อะไร ค่าของ Assassin กันครับ Assassin ก็ส่วนมากผมจะเน้นให้เป็นการอัปเกรด เอ่อ skill ติดตัวพวกนี้ เช่น เอ่อ เพิ่มค่า อิง หนึ่งร้อย หรือว่าจะเป็น เอ่อ เพิ่มคริ คริสตัล เอ่อ อัตราการคริอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพ เพิ่มความเร็ว และผมอัพ เอ่อ เพิ่ม ไอเนี่ย เพิ่ม คือเพิ่มความแม่นยำให้ครับผม โอเค combo ก็ตามนี้เลยครับ ก็คือเวลาเราลงดันนะ มันก็จะมีปุ่มให้กด A กับ M แล้วก็มี skill อีก สองสาม ปุ่ม สามสี่ ปุ่มให้กด ซึ่งก็เราจะใช้ combo ได้ก็ต่อเมื่อถึงเลเวลนั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทำ mission กันดีกว่า mission ของผมก็คือเข้าร่วม เอ่อ ไป พี วี พี ครบ สิบ ครั้งเอง ซึ่งผมก็ทำมาครบ เจ็ด ครั้งแล้วล่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มีเพื่อนหรอก เล่น เล่นแบบ หนึ่งหนึ่ง ไปก็แล้วกัน รอให้มันสำเร็จ mission ก่อน โอเค ต้องขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งเวลแรกๆเราก็จะเจอพวกเวลอ่อนๆ เวลแปด อะไรประมาณนี้ครับ คือผมเวลสามสิบอะ แล้วมันเจอเวลแปด มันก็เป็นธรรมดาครับที่ตีทีเดียวแล้วมันจะตาย โอเค เรามาเล่นกับอันดับหนึ่งดูดีกว่า อันดับหนึ่งผมคิดนะ เวลก็คงจะเยอะเหมือนกันนั่นแหละ หกสิบ อื้อหือ ผมนี่ยังอยู่ในแรงค์กากๆอยู่เลยนั่นน่ะ อื้อหือ ตีเขาไม่เข้าเลย ก็สมแล้วครับเป็นเวลหกสิบ โอเค ตามนี้ โอเค เดี๋ยวลงอีกครั้งหนึ่ง ส่วนมากถ้าอยากเวลไวเกมนี้นะ ก็แนะนำให้แบบเติม วี ไอ พี สักนิดนึง หรือว่าเติมเพชรรายเดือนครับผม มันจะได้เพชรประมาณเดือน เอ่อ วันละเท่าไหร่วะ ผมก็เติมไปนานแล้วล่ะ แต่ก็ <laughs> ตอนนี้มันหมดโปรโมชั่นแล้ว ก็เลยไม่ได้อันนั้นไปอีกอะ ก็เลยไม่ได้เติมอีก ตัวนี้ก็ไม่ได้เพชรเลย สำเร็จ mission ยังเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเค เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเล่นเกมนี้ เพราะเป็นเกมของไลน์ด้วย อืม ทำไมยังไม่เสร็จนะ แปลก โอเค อีกสักตาก็แล้วกัน ตีตบเด็กแล้วกันนะครับ ซึ่งระบบเกมนี้ผมว่ามันทำออกมาได้สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอฟเฟกต์ การบวกอาวุธ หรือไม่ หรือแม้กระทั่งแม้แต่ เอ่อ ยังไง ครับผม ส่วน skill ด้านบนนี่คือ ก็จะเป็น skill ประจำสายนะครับผม ซึ่งแต่ละสายก็มีความสามารถไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างตัว D นี่ก็คือการสไลด์ครับผม A ก็คือโจมตีปกติ ส่วน M ก็คือการโจมตีแบบพิเศษ ซึ่งสายของผมมันจะเป็นสายที่แบบเน้นความเร็ว แล้วก็เอ่อ damage ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าจะมีความเร็ว อืม ยังไง เป็น มีความเร็วเป็นที่ตั้งนะ โอเค จะแพ้แล้วเนี่ย เวลสามสิบเอ็ดแพ้ห้าสิบมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ครับผม เสร็จหรือยังเนี่ย เราต้องเอาชนะ ไม่รู้สิ โอเค เดี๋ยวลงนี่เสร็จ เดี๋ยวผมก็ไปลงไอ้นั่นต่อนะครับเพื่อนๆ ไปลง raid เขาเรียกว่า raid ก็คือการลง dungeon นั่นแหละครับ ลง dungeon ไปหาของกับเพื่อนๆ อะไรประมาณนี้ โอเค สำเร็จ mission แล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันเนาะ สี่ ตัวละคร แต่ละตัวละครก็อาชีพไม่เหมือนกัน มีคิง มีไนท์ อะไรประมาณนี้ แตกต่างกันไป โอเค ความสำเร็จ โอเค ประจำวัน เมื่อเรากดรับของแล้วมันจะของที่เราได้รับมันจะมาอยู่ เอ่อ มุมขวาบนครับผม ที่เป็นกล่องจดหมายนี่ครับ เกมนี้ผมมีอย่างหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบคือเงินหา หายากมาก โอเค เรามาเปิดกล่องกันครับ กล่อง เออ อื้อหือ ได้พลังงาน ยี่สิบ พลังงานก็คือจะอยู่ด้านบนของเราเนี่ยครับ ตามนี้ นี่ก็คือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องของนั้น ซึ่งผมก็อ่านมาคร่าวๆแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปลง dungeon ดีกว่า ลง อาร์ สอง โอเค random ไปเลยครับผม เอ่อ ก่อนอื่นต้องขอบอกครับว่า เอ่อ นี่ก็คือไอเทมที่เราสามารถ drop ได้นะ ถ้าเป็นขอบสีทองก็คือจะเป็นไอเทมเซต เมื่อไหร่ใส่ครบตาม เอ่อ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า อะไรประมาณนี้แหละ มันก็จะบวกให้ตามนั้น ซึ่งแต่ แต่ละขั้นเลเวลมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นตามอาวุธเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในเลเวลสามสิบ ก็ขอ random max ไปก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ ก็คือเราไม่มีเพื่อนออนไลน์เลย ก็คือ random หาคนอื่นมาเล่นด้วย อืม ซึ่งปกติเมื่อก่อนผมเล่นนี่คนเล่นเยอะนะ แต่ตอนนี้รู้สึกคนจะบางลงนิดนึง แล้วก็ผมไม่มั่นใจนะว่ามีชาวต่างชาติหรือเปล่า แต่ชอบไปเห็นเขาพิมพ์เป็นอังกฤษอะไรพวกนี้มาเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ หรือบางทีผมก็เห็นชื่อตัวละครเกาหลี แล้วก็พิมพ์ภาษาตรงช่องแชท เอ่อ ด้านบนเนี่ยครับผม เป็นด้านบนที่เขียนว่า Channel เนี่ยครับ บนเลย แล้วมีรูปคำพูดนั้นนะ ใกล้ๆกับตรงลูกดาบ สิบทับสิบ อะครับผม มันก็จะพิมพ์กันอะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยน Channel ก่อนดีกว่า ไม่มีคนเยอะ เปลี่ยน Channel อ๋อ อยู่ในเลสเปลี่ยนไม่ได้อีก โอเค คนน้อยจริงๆเลย จะเปลี่ยน Channel Channel สอง ตอนนี้ผมอยู่ Channel สอง นะครับผม โอเค เปลี่ยนเป็น Channel หนึ่ง Channel หนึ่ง ก็คือจะมีคนเยอะที่สุด โอเค โอเค ตามนี้ ลงต่อดีกว่า เริ่มต้องไป นี่ครับ พอผมก็จะ ซึ่งระบบกิลก็เข้ามาแล้วล่ะ ตอนผมเล่นแรกๆนะ ก็ยังไม่ค่อยมีระบบกิลเข้ามานะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มันมีระบบเกือบจะครบหมดละ เกือบจะครบหมด อืม เท่าที่เกม เกมแนวนี้จะทำได้นะครับ มันก็เกือบจะครบหมดละ ยกเว้นกิจกรรม เอ่อ ยังไงอะ กิจกรรมประจำสัปดาห์ กิจกรรมรายเดือนพวกนี้ก็ยังคงมีน้อย ส่วนมากจะเป็นกิจกรรมเติมเงินมากกว่าครับผม เติมเงินแล้วได้รับชุดเซตอะไรประมาณนี้ อืม ช้าจังเลยนะ ซึ่ง Channel หนึ่งคนก็เยอะนะ ตามหลักแล้ว อืม ทำไมไม่มีคนเลยนะ เดี๋ยวลองพิมพ์ว่า อาร์ สอง อืม ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงนะครับ อาร์ สอง Random จ้า อ้าว Lambda อีก พิมพ์ยากจังฮะ โอเค ซึ่งหลายๆคนเขาก็ไปลง อาร์ หก ลงอะไรพวกนี้ละ เกมนี้มันก็เพลินๆ พอๆกับ Cookie Run เลยครับเพื่อนๆ แต่มันจะ อืม แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ผมก็ชอบแนวนี้มากกว่า กับ เอ่อ ลายเกมสิบถี ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลง เพราะว่าเมื่อ อืม อีกเครื่องนึงเมื่อก่อน <laughs> คือผมไปอัปเดต iOS เก้า แล้วก็มันใช้โปรแกรมอัดไม่ได้อีกเลยเพื่อนๆ ผมก็เลยต้องสลับเครื่องมาใช้กับเครื่องพี่ ซึ่งยังใช้ iOS แปดจุดศูนย์ อยู่เนาะ ทำให้ผมสามารถมาอัดคลิปได้เนาะ เมื่อก่อนก็ ส่วนเครื่องเก่าก็สลับกับพี่ใช้ เพราะมันอัด เอ่อ อัดวิดีโอไม่ได้แล้วตอนนี้ รอไป เริ่มเบื่อแล้วนะเนี่ย รอนานจังเลย โอเค ลง อาร์ หนึ่ง ก็แล้วกัน ลง อาร์ หนึ่ง รอสักสองหลอด ซึ่งแต่ละวันนะ เราจะลงเลสได้ เอ่อ ด่านหนึ่ง ก็คือหนึ่งดันเจียน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า เอ่อ ขึ้นไปตามนี้นะ ก็คือจะลงได้ อาร์ หนึ่ง วันละสามรอบ ฟรีสามรอบครับ การลงแต่ละรอบนั้นจะใช้พลังงานสามหน่วยครับผม โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับบอสละ ต้องรอคนอื่นเข้ามาแป๊บนึง โอเค เข้ามากันหมดละ โอ้โห อือหือ จบไวแน่นอนครับเพื่อนๆ โอเค จบละ นี่ก็คือเวลา นี่ก็คือจะเป็น เอ่อ อ้าว ให้เราสุ่มเอา เอาเลือกเลย ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอก แล้วได้แหวนระดับ C ความจริงได้ระดับ H มันน่าจะดีมากที่สุด โอเค โอเค ส่งคำขอยอมรับไปแล้วก็แล้วกัน ส่วนมากผมก็ไม่ได้ส่งหัวใจให้ใครหรอกครับ โอเค ตอนนี้เออจริงๆมันมีซีซั่นใหม่นะครับผมก็คือเซตเสื้อผ้าพวกเนี้ย อืม คี damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แพงนะ ก็ราวๆเกือบ สิบเท่าไหร่ เกือบสามร้อยบาทเนาะ สำหรับผม ผมคิดว่าไม่เติมดีกว่า เอาเซตธรรมดาที่เรามาลุ้นจากกล่องพวกนี้มันน่าจะ work กว่าเยอะเลย สัตว์เลี้ยง โอเค เดี๋ยวผมขอลง อาร์ สอง อีกสักรอบนะเพื่อนๆนะ เอ่อ เพื่อเป็นแนวทางว่าเออมันจะเป็นยังไงเหนื่อยไหม นี่ครับผม ไอ้ตรงหมายเลข เอ่อ เจ็ดทับสิบของผมครับผม โอเค เดี๋ยวมีคนชวน เอา เอา ลงกันสองคนฮะ จะไหวเลอ ไม่ไม่รู้ว่าของผมช้าหรือของเขาช้านะ น่าจะของผมมากกว่านะ แต่เน็ตเน็ตบ้านก็ไม่เป็นอะไรนะ อวตารก็เท่ดีนะครับ สเตอร์ตอนนี้ผมใช้อาวุธบวกบวกห้าครับ จะเห็นตรงที่มือเนี่ยครับ เอ่อว่าเป็นแสงสีฟ้า เอา เอา หลุดเฉย ออกแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าของผมหลุดหรือของเขาหลุดนะครับผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ น่าจะเป็นของเขามากกว่าครับผม โอเค มา random match กันอีกรอบ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะเวลสามสิบไวๆก็เล่นสักประมาณสามวันก็เวลสามสิบแล้วครับผม ซึ่งตัวเก่าผมก็ประมาณเวลสามสิบแปด สามสิบเก้าเนาะ ตัวแรกที่เล่นเลย แต่สายนั้นผมรู้สึกว่าเออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่หนทางที่ผมจะชอบเล่น เพราะว่า มันไม่ใช่สายบู๊ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนสายมาเล่นเป็นสายบู๊เลย สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมของ ไลน์ นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากโหลดก็เข้าไปโหลดได้ใน ไลน์ ไลน์ เกมไปเลย ซึ่งใน ไลน์ เกมแล้วเออตอนนี้ นั่นไง อืม สงสัยของ เอา ผมหลุดเลย หลุดจาก <laughs> ออกจากระบบ อินเทอร์เน็ตกากเหรอ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะ fail เลย ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมก็ขอลงอีกรอบนึงแล้วกันนะเพื่อนๆ ลงอีกรอบ เอ่อ เพื่อเป็นแนวทางว่า เอ่อ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง พวกนี้คงลงตั้งแต่เวลเท่าไหร่ อาร์ หนึ่ง นะผมขอแนะนำเลยนะ ตั้งแต่ เอ่อ ประมาณเวล สิบสองถึงสิบแปด ก็พอละ อาร์ สอง ส่วนมากก็ลงตั้งแต่เวล ยี่สิบสอง ขึ้นไป ก็น่าจะ work ส่วนเลเวลที่เหลือเราก็ทำ mission ไปก็แล้วกัน คือทำ quest ไปแล้วก็แล้วกัน แล้วมันจะทำให้ เอ่อ การ boost level ของเราค่อนข้างไวครับผม แต่อีกอย่างนึงก็คือเกมนี้ <laughs> ตังหายาก ซึ่งผมบอกไว้แล้วในตอนแรก แต่เพชรนั่นค่อนข้างที่จะหาง่ายครับเพื่อนๆ เพชร เอ่อ ค่อนข้างที่จะหาง่าย ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ซึ่งตอนแรกนะเพื่อนๆจะเปิดช่องสร้างตัวละครได้แค่ช่องเดียวนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปิดอีกช่องนึงเพื่อนๆต้องจ่ายหนึ่งร้อยเพชรนะครับผม ในการสร้างตัวละครอีกช่องหนึ่ง โอเค ลงตอนนี้เราอยู่ channel อะไรเนี่ย อืม channel สาม เปลี่ยน channel ดีกว่า เข้าไปอยู่ channel หนึ่งก็แล้วกันครับ คนเยอะดี โอเค เรียบร้อย อืม เมื่อกี้มันหลุดเลย อืม พลังงานอะ สิบแต้มลดเหลือสี่ จากเจ็ดแต้มลดเหลือสี่แต้มเลย โอ้ย ลดไปสามเลย ถ้าใช้อัตราการฟื้นฟูก็คือ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งแต้มครับผม ต้องฟื้นฟูไปชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มาลง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงดันบ่อยๆแล้วนะ ก็ อืม ก็แนะนำเลยว่า ให้มีตัวยังไงอะ เขาเรียกว่า ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกัน มีตัวปั๊มเวลหนึ่งตัว ตัวหาของ ก็คือตัวหลักของเราหนึ่งตัว ที่เหลือจะเป็นตัวหาของสักประมาณสองตัวให้เรา อีกตัวหนึ่งเราก็สร้างไว้เล่นๆ เผื่อว่าจะเล่นสาย นั้นสายนู้นสายนี้อะไรก็ว่ากันไป สำหรับผมผมก็เอ่อตัว ตัว drop ของก็มีตัวเดียว แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวหลัก ว่าผมค่อนข้างลงทุนกับตัวนี้ไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการตีอาวุธอะไรพวกนี้ คงต้องรอเวล อื้อหือ ดรากอนิก้า โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว รอไม่ไหวแล้ว โอเค ผมทำ mission ต่อเลยแล้วกัน ก็คือ mission สาม สามทับแปด โอเค อ่า ซึ่งนี่มันก็จะตามนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ตามเลเวลเลย ก็คือ สามทับแปด โอเค ถ้าเราเคยผ่านแล้วเราสามารถ เอ่อ ปล่อยให้มัน auto ได้นะครับผม ตรงนี้เหรอ เริ่มการต่อสู้ไปเลย ใช้พลังงานในการลงอัตรารอบละหกครับ สำหรับโหมดธรรมดา ส่วนโหมดยากใช้อัตรา การลงรอบละแปดครับผมเพื่อนๆ ถ้าเราเคยผ่านรอบนึงเราสามารถปล่อยให้มัน auto ได้ ซึ่งผมก็ วันนี้ผมก็จะปล่อยให้มัน auto ดูนะ โอเค ตรงมุม มุมขวาบนเลยครับผมจะเป็นการ auto โอเค แต่เอฟเฟกต์เกมนี้นี่ทำให้ผมนึกถึงเกมแรกๆเลยที่เล่นนะ เกมโยกังนะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยเล่นในสมัยช่วงเปิดแรกๆจะรู้สึกเออ เงินพวกนี้หายากอะไรพวกนี้ทำยากหมด แต่พอผ่านไปสักปีสองปีโอ้ยมันก็ ยังไงอะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้สิผมไม่ได้แตะโยกังมาเท่าไหร่แล้ว ห้าหกปีแล้ว <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ถึงห้าหกปี สองสามปีครับ สองสามปี ประมาณ สองสามปี ถ้าพูดถึงตอนเก่าๆก็คงจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนึกถึงเนาะ โอเค มี ultimate ด้วยกล่อง ultimate เอาไว้สุ่มของ ซึ่งมันก็ได้ยากแหละ ได้ยากตามผลนั่นแหละครับ โอเค สำเร็จ mission แล้วเราก็กลับเมืองไป ส่วนมากการลงเลส โอเค ช่องว่างระมีระหว่างมิติ เออ ถ้าลองเข้าไปนี่ ช่องนี้ยากมากเลยครับ เวลสี่สิบผมยังแทบจะลงไม่ไหวเลยอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย ยากมากครับเพื่อนๆเนี่ย แถมเปลืองยาด้วยนะ ยาจะอยู่ด้านล่างของเรา เราสามารถกด ตามจำนวนที่เรามี ถ้าคูลดาวน์อยู่ก็ใช้ไม่ได้อีก โอเค ซึ่งสายนี้มันมีข้อดีตรงที่มันเอ่อติด stun ง่าย stun ฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายครับผม โอ้ยลงไม่ไหวแล้ว โอ้ย <laughs> ก็ไปเสียยาเล่นๆ ซึ่งส่วนมากไอ้ช่องว่างมิตินี้ตัวหลักผมไม่ใช่ตัวเวียสี่สิบผมเนี่ยมันไม่มักจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผม โอเค นี่ครับกิจกรรมได้เพชรเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวก็ได้อีกละ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จบการรีวิวดรากอนิก้าแค่นี้นะสำหรับเอ่อเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อคิดหรืออะไรแนวทางอะไรจะทำให้เอ่อเช่นหาทองง่ายๆพวกนี้เนาะ ก็สามารถบอกกล่าวกันได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ติดปัญหาการหาทองพวกนี้หายาก ทองก็คืออยู่ตรงด้านบนเนี่ยครับผมที่ผมติ๊กอยู่เนี่ยครับ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ด้วยเอ่อเพชรแต่มันก็หายากอยู่แหละเนาะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะโอเคบ๊ายบายครับ